สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกับรายการสำนักกฎหมายสยามรัฐภูมิพอดแคสต์ของสำนักกฎหมายสยามรัฐภูมินั้นมีจุดประสงค์จัดทำขึ้นมาเพื่อให้เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาที่ได้ว่าจ้างสำนักงานไว้แล้ว หรือ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาท่านใด มีความสนใจ จะว่าจ้างสำนักงาน ให้ดำเนินการสืบทรัพย์บังคับคดี ได้ทราบ ถึงแนวทางปฏิบัติในการสืบทรัพย์บังคับคดีว่าแต่ละขั้นตอนก็ดำเนินการกันอย่างไรบ้างนะครับการพูดการบรรยายก็จะเป็นแนวทางสรุปในหัวข้อหลักๆนะครับ ตอนที่แล้ว ผมได้พูดถึงเรื่องการอายัดเงิน ของ การอายัด เงินของลูกหนี้ตามคำพิพากษาไม่มีข้อจำกัดเรื่องเขตอำนาจศาล สามารถดำเนินการ ในท้องที่ที่อยู่ในเขตนั้นได้ทุกท้องที่นะครับจึงไม่ต้องมีการขอ บังคับคดีแทน ครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงว่าแนวทางปฏิบัติในการยึดที่ดินข้ามเขตหรือนอกเขต ศาลนะครับ ผมขอยกตัวอย่างนะครับเพราะว่าสำนักงานได้รับ มอบหมาย ได้รับการติดต่อว่าจ้างและมอบหมายดำเนินการสืบทรัพย์บังคับคดี ลูกหนี้ตามคำพิพากษาซึ่งได้มีการ ฟ้องร้องและศาลได้พิพากษากันที่ศาลแพ่งนะครับ หลังจากออกคำบังคับออกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีแล้วนะครับ สำนักงานไปสืบพบ ที่ดินของลูกหนี้ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซึ่งอยู่ในเขตอำนาจของศาลจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สำนักงานก็จะต้องไปดำเนินการตั้งเรื่อง เพื่อขอยึดทรัพย์ต่างจังหวัดนะครับโดยเตรียมเอกสารไปตาม มาให้เรียบร้อยนะครับไปดำเนินการตั้งเรื่องที่สำนักงานบังคับคดี แพ่งกรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่งเพื่อขอยึดทรัพย์ต่างจังหวัดนะครับ ก็คือไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเจ้าพนักงานก็จะทำหนังสือ ไปถึงศาลจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งให้เจ้าพนักงานบังคับคดีจังหวัดเพชรบูรณ์ช่วยดำเนินการยึดทรัพย์และขายทอดตลาดแทนเจ้าพนักงานบังคับคดี แพ่งกรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่งนะครับ สำนักงานก็จะขอรับหนังสือจาก เจ้าพนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่ง ไปส่งที่ศาลจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเพื่อให้ศาลมีคำสั่งอนุญาตให้เพื่อให้ศาลมีคำสั่งให้เจ้าพนักงานบังคับคดี จังหวัดเพชรบูรณ์ดำเนินการยึดทรัพย์แทนนะครับ การดำเนินการของสำนักงานจะเอาหนังสือไปส่งที่ศาลจังหวัดเพชรบูรณ์หรือกรณีที่ศาลอื่นก็แล้วแต่สำนักงานก็จะรับหนังสือมาในวันนั้นเลยนะครับจะขอรับหนังสือจากศาลมาแล้วก็มายื่นที่สำนักงานบังคับคดีกรณีนี้ก็ยกตัวอย่างที่สัมผัสเพชรบูรณ์สำนักงานก็จะให้เจ้าที่รับหนังสือ จากศาลจังหวัดเพชรบูรณ์ มายื่นต่อเจ้าพนักงานบังคับคดี จังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมตั้งเรื่องยึดทรัพย์หน้าที่ทำการในวันนั้นนะครับ กรณีจังหวัดอื่นก็เช่นกันสำนักงานก็จะทำในถ้าไม่มีเหตุขัดข้องจริงๆสำนักงานก็จะจัดการทำไปพร้อมกันให้เสร็จภายในวันเดียวนะครับหรืออย่างช้าก็วันสองวันนะครับก็จะใช้วิธีการยื่นและไปรับหนังสือด้วยตนเอง เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็จะเมื่อเราไป เอาหนังสือไปยื่นเราก็ตั้งเรื่อง ยึดหน้าที่ทำการค่ะการยึดหน้าที่ทำการเอกสารก็ต้องครบถ้วนตามระเบียบและเงื่อนไขของเจ้าพนักงานนะว่าต้องมีอะไรบ้างในการยึดทรัพย์หน้าที่ทำการโดยเฉพาะการยึดที่ดินนะครับ อันนี้ นี่ก็คือการบังคับคดีแทนกที่กรณีที่ไปพบที่ดินที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ดีก็สรุปก็แนวทางปฏิบัติก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ครับผม ทีนี้มันจะมีกรณีหนึ่งครับผมสมมติว่า เป็นคดีศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง ทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางมีเขตอำนาจครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศนะครับ สมมติว่าคือสำนักงานได้รับ การว่าจ้างจากเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาให้สืบทรัพย์บังคับคดีกับลูกหนี้ ตามคำพิพากษาของศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง และไปพบ ทรัพย์สิน ไปพบที่ดินของลูกหนี้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ กรณี ของศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางนะครับมีเขตอำนาจศาลครอบคลุมทั่วประเทศ ก็ไม่ต้องขออำนาจศาลจังหวัดสุพรรณไม่ต้องขออำนาจศาลหรือว่าในการบังคับคดีแทน เราก็จะขอบังคับคดี แทนโดยการ ขอไปยึดที่จังหวัด สุพรรณบุรีเจ้าพนักงานบังคับคดีสมมติว่า กรณีเนี้ย นี่เป็นเรื่องเป็น กรณีของศาลทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยครับเขตสำนักงานบังคับคดีที่รับผิดชอบก็สำนักงานบังคับคดีพื้นที่หนึ่งนะครับ เราก็ไปขอยึด ที่ดินของจำเลยที่อยู่จังหวัดสุพรรณเจ้าพนักงานบังคับคดีพื้นที่หนึ่ง ก็จะมีหนังสือ ไปถึงผู้อำนวยการสำนักงานบังคับคดีจังหวัดสุพรรณโดยตรงเลยครับเพื่อให้สำนักงานบังคับคดีจังหวัดสุพรรณช่วยดำเนินการ บังคับคดีและยึดทรัพย์ ของลูกหนี้ตามคำพิพากษาโดยไม่ต้องไปขออนุญาตศาลจังหวัดสุพรรณหรือศาลไหนเพราะว่าศาลทรัพย์สินมีเขตอำนาจ ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางมีเขตอำนาจอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางปฏิบัติโดยสรุปนะครับในการยึดที่ดินของลูกหนี้ตามคำพิพากษากรณีพบที่ดินนอกเขตอำนาจศาลครับหรือข้ามเขตก็จะต้องใช้วิธีการบังคับคดีแทนโดยขอให้ศาลสั่งให้เจ้าพนักงานแต่ละพื้นที่ดำเนินการบังคับคดีแทนนะครับโดยการไปยึดทรัพย์ไปขายทอดตลาดนะครับ เรื่องการบังคับคดีแทนในการยึดทรัพย์ ของในการยึดที่ดินของลูกหนี้ก็จบอย่างเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่รับฟังนะครับ ท่านเจ้าหนี้ตามการพิพากษาท่านใดมี ความประสงค์จะติดต่อว่าจ้างสำนักงานให้สืบทรัพย์บังคับคดีก็ติดต่อมานะครับที่เบอร์โทร 095-953-8387 หรือต้องการขอคำปรึกษาคำแนะนำ ก่อนที่จะมีการว่าจ้างก็สำนักงานให้คำปรึกษาฟรีนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ตอนหน้า ผมก็จะพูดในเรื่อง ท่านเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา จะต้องขอให้บังคับคดีโดยการยึดทรัพย์สินและสิทธิยึดทรัพย์สินหรือสิทธิร้องของลูกหนี้ตามคำพิพากษาภายในกี่ปีครับผม เพราะว่ามันมีระยะเวลาในการบังคับคดีอยู่ครับผมเพราะว่าถ้าเวลาเกินกำหนดไปแล้วก็ไม่สามารถจะบังคับคดีได้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับพบกันไปตอนหน้าครับสวัสดีครับ